โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เรามา อยู่กันที่ map Emergency Response Liberty County นะครับผม โอเคสำหรับแบบนี้เขาก็จัด เอ่อฮาโลวีนอัปเดต นะครับ ก็ผมจะพาท่านผู้ชมมา ทำอีเวนต์ใน map นี้กันนะครับ โอเคชช่วง ฮาโลวีนนะ โอเคครับ ไปเจอกันใน map กันเลยครับ ไป let's go โอเคครับ เราไปสถานที่ที่ เขาจัดอีเวนต์กัน โอเคครับมาทางนี้นะครับผม จะเจอกับ เรือนจำเอ้ยเอ้ย แล้วก็จะเป็นสถานที่จัดอีเวนต์นะ ตรงนี้ จะอยู่แถวๆฟาร์มนะครับ นี่ โอเค เออ สำหรับ ตรงนี้ก็จะมี ร้าน ร้าน gift shop เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ โอเคมาเลือกดูกันได้นะ นี่ โอเค จากนั้นก็จะมี ร้าน ร้านร้านเค้กปะ ไทยสแตน โอเค ประมาณนี้ ไปทำอีเวนต์กันเลย อีเวนต์ก็จะให้เรามาเคาะประตูนะครับ นี่ อย่างนี้ กด E ตรงหน้าประตูเราก็จะได้ Red Candy ครับ ก็สุ่มๆกันไปนะ นี่ เอา โอเค ได้สีส้ม ตอนนี้ล่ะ สีส้มเหมือนเดิม แล้วพอทำครบที่มันกำหนดนะครับ ก็มาทางนี้ ผมจะพาเอาไปแลก เอาไปแลก เอ่อ เอ่อ เนี่ย นี่ อันนี้ตะเกียง อันนี้ผมแลกละ แล้วก็ ใช้สิบเจ็ด ลูกอม สีเหลืองสิบเจ็ดอันเพื่อแลกเป็น เงิน สองพันนะครับ ก็ ลูกอมสีแดง ยี่สิบสองอัน ก็แรกเป็นผู้ โอเค ผมก็ทำครบหมดละ ก็เรียกเลย นี่ อย่า เราจะมาดูนะครับว่าของแต่ละอันมันทำอะไรได้บ้าง ตะเกียงก็ ก็ ก็ ก็ตะเกียงอะก็ทำได้แค่ส่องสว่างนะครับ Halloween Firework จุด เอา ตูม ว้าว เอาใช้ได้ครั้งเดียวเดี๋ยวโอ้ตาย โอเค ครับก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเขาวงกตนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเล่นให้ดู เอาชิบหายละ จะได้ไหมเนี่ย ชิบหายละ โอ้ย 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 ทางไหน ทางไหนเอ่ย ทางไหนเอ่ย โอ้ย แย่แล้วครับท่านผู้ชม หาทางออกไม่เจอ อ๋อโอเคครับ ผมหาทางออกเจอละ โอเคครับ สำหรับอีเวนต์ช่วงฮาโลวีนก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็ ก็ลองมาเล่นได้นะครับ แบบนี้ ใครที่อยากเล่นก็ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ไปละ บ๊ายบาย โอ้ ดวงอาทิตย์ตกด้วย สวยจ้า